ชอบอยู่คนเดียวขอปลีกวิเวกเข้าป่า เปิดบ้านพอร์ช ศรัณย์จบสัมพันธ์รักเก่า แค่เพื่อนยังเป็นไม่ได้ เผยปีหน้าขอลาบวชสำหรับพระเอกหนุ่มพอร์ช ศรัณย์ที่ตอนนี้กลายเป็นคนรักสงบ เข้าป่าแคมปิ้งคนเดียวทำเอาเพื่อนๆไม่อยากเชื่อว่าได้เปลี่ยนไปแล้ว ได้เปิดใจในเวอร์ชันใหม่ New Porsche เพราะตั้งแต่เป็นนักแสดงอิสระทำให้มีความรับผิดชอบมากขึ้น จากที่เคยชอบเที่ยวเข้าสู่วัยจุดอิ่มตัว ได้นั่งทบทวนตัวเอง งดเที่ยวงดดื่ม ส่งผลให้ตอนนี้ดูหล่อออร่าสดใส กลับมาหุ่นผอมเพรียวเหมือนเดิมแล้ว ชีวิตฟรีแลนซ์สนุกดี ได้ไปออกรายการหลายรายการ ได้ไปเล่นเกมโชว์ ซึ่งตอนอยู่ช่องเก่าก็ไม่ค่อยได้ไปเท่าไหร่ ได้เจอนักแสดงใหม่ ทีมงานใหม่ๆ ตอนนี้กำลังเริ่มทำช่อง YouTube ด้วย เป็นแบบเข้าป่า ตัวก็อาจจะดำๆหน่อย เป็นแนวแคมปิ้ง ไปแบบลึกๆติดเกาะ เป็นสายแคมปิ้งอยู่แล้ว มาเจอรุ่นพี่ที่เขาถ่ายอยู่แล้ว เขาเลยชวนลองทำ ก็เลยลองไปดู ลองถ่ายดู ทำมาหลายคลิปแล้ว แต่ยังไม่ได้ปล่อยเยอะ ชอบไปคนเดียว อย่างเวลาแคมปิ้งก็ไปคนเดียว ปกติไปคนเดียว แต่มีทีมงานไปด้วย เสน่ห์ของการไปแคมปิ้งคนเดียว สนุก รู้สึกว่าได้ไปนั่งทบทวนตัวเอง นั่งเงาๆแล้วไม่เล่นโทรศัพท์ ไม่มีสัญญาณด้วย แต่บางทีก็ไม่เล่นเอง ไปเกือบทุกสัปดาห์ ไปสัปดาห์ละ 4 วัน แล้วกลับมากรุงเทพ เมื่อวันเกิดที่ผ่านมา ปีนี้ดูเงียบๆ ไม่หวือหวา วันเกิดปีนี้พอร์ช ศรัณย์อยู่แคมป์ ไม่ได้ไปไหนเลย ไม่ได้จัดงาน ไม่ได้ชวนใคร จากปกติจะไปกับเพื่อนปาร์ตี้ แต่ปีนี้ไม่มี ก็แค่คุยกับเพื่อนในไลน์ แต่ตัวเราไปอยู่ต่างจังหวัด วันเกิดน่าจะอยู่เขาใหญ่ อยู่ในแคมป์คนเดียว ก็มีคนรอบข้างที่เขามากางเต็นท์ ก็เมาท์มอย เจอเพื่อนใหม่ๆ ไม่เหงาไม่เหงา สนุกดี เราอยู่กับแสงสีมาเยอะแล้วครับ เปลี่ยนบ้าง จากเมื่อก่อนสายปาร์ตี้ ตอนนี้ชอบอยู่กับตัวเองคนเดียว เดี๋ยวนี้ไม่ไปเป็นปีแล้ว ก็ 31 แล้ว ช่วงหลังเบื่อคนเยอะ เที่ยวมาเยอะแล้ว พอไปอยู่คนเดียว ได้ไปนั่งทบทวนตัวเอง แต่พอตอนหลังลองอ่านหนังสือก็โอเค ทำให้เราสงบขึ้น รู้สึกว่าตัวเองมีความรับผิดชอบมากขึ้น กลับไปอยู่บ้าน ทำไมบ้านรกจังวะ จัดบ้านเก็บของ โละเอาออกของทิ้ง เพราะว่าเป็นคนซื้อของแล้วไม่ขายของเลย แล้วบ้านรกมาก เดินไม่ได้ หน้าบ้านโรงจอดรถ คือจอดรถไม่ได้ ของแน่น แต่ตอนนี้โละออก เพราะช่วงนี้เหมือนเริ่มขยันทำงาน เริ่มออกรายการ ปกติไม่ออกอะไรเลย หลังๆมาก็ออกเยอะ พอทำงานเยอะ เรารับไปแล้ว มันก็ต้องทำงานก่อน ยังเครียดอยู่เลยว่าจะได้บวชหรือเปล่า แพลนไว้ปีหน้า แต่ก็พยายามเคลียร์คิว ส่วนคนที่คุยด้วยตอนนี้ บางเรื่องไม่ต้องพูดเรื่องสถานะ บางทีก็รู้กันอยู่แล้ว ไม่ต้องรู้ว่าเราคบกันแบบไหน ยังไม่คบไม่คบ สบายใจ อยู่กับตัวเองมากขึ้น อยู่กับคนที่เขาเข้าใจเรา อยู่กับเราได้ก็พอแหละ